มีคนถามว่าเนี่ยแฟนบอกว่าเขาจะบล็อกหนูค่ะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่บล็อกเป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะคุณไม่มีผลต่อความรู้สึกของเขาอีกแล้วครับในเคสที่ดึงแฟนเก่ากลับมามีการเทียบกันระหว่างเคสที่แฟนบล็อกไปแล้วกับเคสที่แฟนยังไม่บล็อกปรากฏว่า เคสที่แฟนบล็อกไปแล้วดึงกลับมาได้ง่ายและเร็วกว่าเคสที่แฟนยังไม่บล็อกครับเพราะอะไรครับการที่คนไม่บล็อกคุณเพราะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันเกิดซึ่งความชินชา มันไม่ใช่ว่าอยากกลับมาแต่มันชินชาและถ้าคนมันจะกลับมาจริงๆเนี่ยทำไมมันไม่ทักมาเมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วทำไมมันไม่ทักมาเมื่อตอนเช้าเนี่ยทำไมมันไม่ทักมาก่อนนอนทำไมมันไม่ทักมาในขณะที่คุณดูไลฟ์ครูคมอยู่เนี่ยทำไมมันไม่ทักมาถ้ามันอยากได้คุณจริงๆประเด็นสำคัญคือเขาไม่ได้ต้องการคุณอีกแล้วครับ คุณเลยไม่มีผลต่อความรู้สึกและคนคนนี้จะเริ่มบล็อกคุณก็ต่อเมื่อเขาเริ่มมีคนใหม่ คนใหม่ของมันนั่นแหละเป็นคนเอาโทรศัพท์ของเขามาบล็อกคุณ คราวนี้ครับวิธีการของคุณคืออะไรข้อได้เปรียบของคุณคือถ้าเขายังเป็นเพื่อนบนโซเชียลมีเดียนั่นหมายความว่าโอกาสที่เขาจะเห็นคุณก็ง่ายกว่าหนึ่งครับ คุณต้องวิเคราะห์ปมของเขาก่อนว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะประเภทใดครับเพราะคนเราต้องการคู่ชีวิตเอามาไว้เพื่อตอบสนองซึ่งความอยากของตัวเองสองครับเริ่มที่จะถ่ายภาพตัวเองลงโซเชียลมีเดียที่สอดคล้อง หรือตรงกับปมของเขาการดึงแฟนเก่ากลับมาไม่ใช่เป็นการพยายามคุยแต่เรื่องของอดีตวันวานเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำของเขาให้กลับมาคิดถึงคุณไม่ใช่ครับหลักของการดึงแฟนเก่ากลับมาคือเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อรู้สึกว่ากลับมาในชีวิตของเราแล้วมันมีอะไรใหม่ๆไม่ใช่อะไร แบบเดิมๆ นะครับเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งห มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ